ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมคงต้องขอเริ่มต้นด้วยการขอบคุณชาว Loopers นะครับที่ให้มีโอกาสได้มาพูดในวันนี้ก็คงต้องออกตัวก่อนว่าตัวเองก็ใส่เสื้อมือสองมาโดยตลอดนะครับแต่ ไม่ได้อินเพราะสิ่งแวดล้อมครับต้องออกตัวตอนนี้เพราะว่าชอบในวงดนตรีนะครับอย่างตัวนี้นี่น่าจะเป็น ที่ตลาดนัดดูซามิแลที่ปัตตานีแล้วราคามันขึ้นเก็บแล้วราคามันขึ้นบางทีซื้อ500ขายได้ 5,000 บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่ในวัยเด็กๆย้อนไปสัก20 ปีที่แล้วก็จะเห็นผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับซื้อเสื้อ วงดนตรีบ้างซื้อกางเกงยีนมือสองบ้าง คราวนี้คำถามต่อมามันก็เลยมาต่อว่าแล้วมาอินในเรื่องเกี่ยวกับ use loop repeat หรือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ไงถ้ามันไม่ได้มาจากเสื้อผ้ามือสองที่มาใส่อย่างที่ชาว Looper ชวนในวันนี้นะครับผมมาอินเอามาก็ตั้งแต่เป็นสสนะครับแล้วพอเป็นสสเนี่ยมันได้เห็นภาพได้เห็นงบประมาณได้เห็นสถานการณ์ของประชาชนเนี่ยอย่างที่คนเป็นผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นซึ่งก็คงจะนำประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อให้ตรงกับโจทย์ที่ทาง Looper ต้องการให้พูดนะครับ Looper ให้โจทย์ผมมาว่า sacrifice for sustainability หรือว่าเราต้องเสียสละอะไรบ้างเพื่อให้โลกดี บ่อขยะแรกที่ผมเคยไปคือบ้านของครูลูกกอล์ฟที่สงขลา อันที่สองคือ บ่อขยะ อ่อนนุชนะครับลองจดไว้นะเผื่อใครอยากจะ Google ดูตอนนี้บ่อขยะแพรกษาใหม่สมุทรปราการนะครับบ่อขยะที่ภูเก็ต ถ้าเป็นบ่อขยะแพรกษาใหม่เนี่ยผมเชื่อว่ามัน 2,000 กว่าตันนะขยะถ้าเอามาตอนนี้มันสูงกว่าเท่าที่เรายืนตอนนี้บ่อขยะสูงเท่าเซ็นทรัลเอมบาซีมันมีจริงในประเทศไทยนะ มันเยอะขนาดนั้นและนี่คือ มีคนที่เสียสละมากกว่าที่พวกเรามานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามพื้นที่เหล่านั้นพอดีพื้นที่เหล่านั้นเป็นสสของพรรคก้าวไกลหมดเลยคราวที่แล้วส้มเกือบทั้งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆเนี่ยผมก็ได้เดินทางลงไปดูไม่ว่าจะเป็นอ่อนนุชก็ดีไม่ว่าจะเป็นที่แพรกษาใหม่สมุทรปราการก็ดีไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตก็ดีแต่ละอันเนี่ยมันเป็นพี่น้องประชาชนข้างๆบ่อขยะที่ผมพูดอยู่นี้เนี่ยเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ แล้วก็มีประชาชนจำนวนมากที่บ้านอยู่ในพื้นที่จำนวนนั้นที่มันมาจากบ่อขยะที่มันไม่ได้รับการบริหารจัดการกันอย่างเหมาะสมนะครับ ปีหนึ่งประเทศไทยมีขยะมูลฝอยเท่าไหร่ครับ